สวัสดีแม่ช่างเสริมสวยทุกคนจากคำถามยอดฮิตเลยว่าบราโดคืออะไรแล้วใช้ยังไงประโยชน์อยู่ตรงไหนฟังหนูนะบราโดสำหรับตัวหนูหนูให้ฉายาเขาเลยนะคือน้ำชักเงาหรือภาษาช่างชอบเรียกกันว่าน้ำมนต์เจ็ดป่าช้ารู้ไหมทำไมได้ฉายานี้น้ำตัวนี้พี่อยากจะใช้ร่วมกับเคมีอะไรก็ได้ยืดโกรกดัดสีฟอกได้หมดเลยเวลาจะใช้นะผสมร่วมกับเคมีให้เราใส่ สิบมิลลิลิตร ในครีมยืดครีมโกรกยืดสีผมผงฟอกทรีทเมนต์ผสมเข้าไป สิบมิลลิลิตร มันจะทำให้ตัวเคมีเกิดความนุ่มความลื่นและเกลี่ยง่ายขึ้นและอัดบำรุงเข้าไปอย่างที่สองเวลาเรายืดเมื่อน้ำยายืดเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วให้เอาบราโดใส่กระบอกฉีดน้ำแล้วฉีดเข้าไปที่เส้นผมได้เลยแล้วนวดก่อนล้าง สองถึงสาม นาทีมันจะเกิดความลื่นความมันความฉ่ำความเงามันเลยได้ฉายาว่าตัวฝังความเงาเข้าเกล็ดผมและครีมโกรกยืดก่อนจะล้างก็ฉีดสีผมผงฟอกก่อนจะเอาไปล้างออกก็ฉีดก่อนแล้วนวด สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยเอาลูกค้าไปล้างออกมันจะช่วยลดอาการกรอบแห้งจากเคมีได้ไม่ใช่น้ำตบไม่ใช่น้ำเอ็กเซนแต่มันคือน้ำบำรุงชักเงาเส้นผมที่สำคัญยิ่งฉีดทับตัวทรีทเมนต์เมื่อทรีทเมนต์ครบเวลาหรือลงทรีทเมนต์หนึ่งช่อให้ฉีดบราโดตามหนึ่งครั้งถ้าไม่เงาพี่ประจานหนูเลยเพราะตัวนี้โคตรเงาต่างกันที่แพ็กเกจเท่านั้นแต่ปริมาณห้าร้อยกรัมชักเงาขึ้นเงามากที่สำคัญนะใครจะเอาไปฉีดก่อนไดหนีบฉีดได้เลยฉีดเข้าไปไม่ต้องล้างออกนะสระผมเสร็จแล้วสับให้หมาดฉีดบราโดตามแล้วค่อยตามด้วยการไดหนีบได้เลยงานยืดก็ฉีดก่อนแล้วค่อยหนีบยืดลดโอกาสสะดุ้งกรอบชักดีมากเวลาเราจะลงผงฟอกลงสีผมลงทรีทเมนต์หรือลงน้ำยายืดถ้าอยากจะใช้เขาให้เกิดประโยชน์ให้เอาเขาใส่กระบอกฉีดน้ำและฉีดให้ทั่วหัวเลยแล้วค่อยลงเคมีทับให้บราโดเข้าไปเป็นตัวบำรุงปูพื้นผมไม่ปิดกั้นการทำงานของเคมีแต่ทำให้เคมีเกิดความนุ่มลื่นมากขึ้นแค่นี้ใช้ง่ายๆไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า